นี่ทำอะไรกินเนี่ย หืมอะไรก็ โอ้ พอดีวันนี้ก็ มาถึงบ้านพอดีนะครับ ก็เลยเอา เครื่องในต้มต้มแซ่บ มาทำกินกัน เสร็จจาก ภารกิจเรียบร้อยแล้ว ซื้อกับข้าวมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาถึงกับ บ้านนะครับ ก็เลยทำต้มแซ่บกินกัน วันนี้นะครับ เห็นไหม
แล้วก็เลยแบบว่าสุกเลย
พอดีนะครับก็ซื้อไอ้ อะไรนี่ เนื้อ เนื้ออย่างดีนะครับห้าร้อย ห้าร้อยสี่สิบหกเยนนะครับ
แล้วก็เลยแบบว่า
โอเค
เขาเปิดเขา
นะครับ
เปิด
พอดีก็จะไปทำจุกิน จุกินตรงนี้ก็ไอ้ไอ้นี้ก็ซื้อหมูอัดอันนี้ก็ดี ดีดีแท้นะครับ ดีแท้ ดี ดีแท้นะครับ วันนี้ก็ไม่ไปไหนละก็จะทำกับข้าวกินกัน
อ่ะไม่เป็นใจ
ข้างนอกฝนตกเลย
อ่ะไม่เป็นใจ
อืมฝนตกแล้ว วันนี้อากาศไม่เป็นใจนะครับ โอ้สะระแหน่ปงไม่ทันเลยนี่ สะระแหน่ปงไม่ทันเลย นะครับ ตอนนี้มาถึงอพาร์ตฝนตกพอดี ก็ใช้ชีวิต ต่างแดน ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับทำงานแล้วก็เที่ยว เขาก็อยู่แบบ เงียบๆอยู่แบบ
สบายใจ
สบายๆ นะครับ แต่มีงานให้ทำทุกวัน
ถ้าเราก็ป่วย
พอดีนะครับก็ซื้อไอ้กล้วยมานะครับกล้วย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 ตอนนี้ก็
ป่วยไม่เป็น
ถูกลูกละยี่สิบห้าบาทนะครับบ้านเรา
ป่วยป่วยไม่เป็น
สงสัยบานาน่าของฟิลิปปินส์นะครับ เขาก็บอกว่าของไทยก็มีแต่ว่า ร้านนี้ไม่ได้ส่งเข้ามานะครับ นี่นะครับ
ไม่ต้องเลย
ก็โอเคนะครับก็ได้กิน กันตลอดนะครับอย่างแอปเปิลไอองุ่นนะครับองุ่นก็สี่ สี่ร้อยห้าสิบเยนนะครับสี่ร้อยห้าสิบเยน
เป็นไงบ้างล่ะ
เป็นเงินบ้านเราก็ร้อยกว่าบาท นะครับร้อยกว่าบาท ก็ กินได้นะครับซื้อกินได้นะครับก็ถึงว่าไม่แพงหรอกนะครับ ถ้ามีตังค์นะครับ ก็ไม่แพง ตอนนี้ก็จะต้มแซ่บกินกันนะครับ ต้มแซ่บ
นี่ต้มแซ่บใส่ส้มตำ
แล้วก็ตำมะละกอกินนะครับตำมะละกอนะครับ
อาหารหลักคนเรา
อาหารหลักเห็นไหมครับ
อาหารหลักที่แปลก
อันนี้ก็มะละกอนะครับ เพื่อนเขาซื้อมาฝากก็เท่าไหร่เนี่ยร้อยพันยี่สิบเยน นะครับพันยี่สิบเยนประมาณ
เป็นไง
เอ่อ เกือบสามร้อยนะครับ สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ลูกนี้นะครับสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ลูกนี้ ลูกเดียวนะครับเราจะทำกับข้าวกินกัน นะครับจะทำข้าวกินกันครับ อันนี้ก็อยู่ที่อพาร์ตนะครับ อยู่ที่อพาร์ต
ค่าเช่าเป็นเงินบ้านเราเท่าไหร่
ค่าเช่าก็ตกเดือนหมื่นหมื่นหมื่นสอง
หมื่นกว่า หมื่นสอง หมื่นสองพันบาท
ประมาณหมื่นสองครับต่อเดือนนะครับ
หมื่นสองพันบาทเลย
หมื่นสองหมื่นสองพันบาทนะครับ แพงเหมือนกันนะครับ อยู่ญี่ปุ่นนะครับแพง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 
ค่าน้ำค่าไฟค่ะ
ค่าน้ำค่าไฟอีก นะครับ
ค่ากับข้าว
จิปาถะนะครับ ตกกับสามหมื่นนะต่อเดือนนะ ใช้
สามหมื่นกว่า
ค่าพาร์ทค่าน้ำค่าฟงค่าไฟ
สามหมื่นกว่า
เอ่อเกือบเกือบสามหมื่นอ่ะ สามหมื่น
สามหมื่นกว่า
สามหมื่นกว่านะครับสามหมื่นกว่า
ใส่
นะครับสามหมื่นกว่านะครับโอเค
ใส่ใส่ใส่
นะครับ ใช้ชีวิตอยู่ญี่ปุ่นอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ